ทำอะไร อย่าหลับนะ ถูเข้า ถูแขน นะ ถูแขน ถูแขน ขาโผล่แล้วเนี่ย นั่งดีๆ
มันจะต้องมันจะต้องปรับทุกคำมันรู้เรื่องไหมเนี่ย พูดอะไรโยน
นั่งดีเร็ว ลุกสิคอจะหักแล้วนะ เดี๋ยวจะโดนนะ <laughs> ลุกมาดีๆลูก อึ๊บ อึ๊บ นอนยังไงเนี่ย ขาโผล่ข้างหนึ่งเนี่ย ฮะ นอนยังไงอะ นอนยังไง น่ะ เดี๋ยวลุก เอาเอา เออ เดี๋ยวแกมากินตับแล้วดื้อ กินตับตุนอะ กินตับตุนอะ ตับตับอะ เออ ไหนแก ไหนแกมายัง ไหนล่ะ ไหน มายังเรียกมันดิ
มามา
มามา เรียกมันอีก
มามา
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 มากินตับมา
ไหน
มากินตับพี่
ไหนไหน
<laughs> มากินตับพี่มา
ไหน
มาเรียกมันสิ แล้วทำไมนอนอย่างงี้วะเนี่ย ไม่ใช่อ่างนะ
ช่วยอ่านกัน ช่วยอ่าน
มามามา ไหนยุงกัดอ่ะ
กัดไหน
ยุงกัดตรงไหนอ่ะ
กัด
กัดแก้ม
กัดไหน อือ
กัดทำไม
กัด
เอ้ยกัดทำไม กัดพี่ทำไมพี่แพ้
บัดไหน
อืม
บัด บัดบัด
ว่ายน้ำดิว่ายน้ำว่ายน้ำ
บัดบัด น้อยนะ
ว่ายน้ำเร็ว
เป็น
ว่ายน้ำก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ใครสอนว่ายน้ำแบบนี้ พอยัง เอ้า อืมยุงกัดขาเนี่ย
แดงเต็มตัวสุดแต่สุดมือสุด
เอาเข้าปากแล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าปากเดี๋ยวจะโดน พอแล้วเหอะ